วันนี้พาทุกคนมาดูงานเปิดสินค้าใหม่ล่าสุดของ n-SHIELD Crystal Guard ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของสี Nippon Paint
ฟิล์มปกป้องสีรถยนต์
ระดับพรีเมียมแจ่มขนาดไหนวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูงานเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของกลุ่ม Nippon Paint นะฮะต้องใช้คำว่าโอ้โหเปิดยิ่งใหญ่แบบมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือ n-SHIELD Crystal Guard นะฮะผลิตภัณฑ์เขาจะดูดีแบบมาก ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงวันนี้จะค่อยๆพามาดูในบรรยากาศภายในงาน แล้วก็มาดูความเทพของ n-SHIELD อันนี้นะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ พาทุกท่านมาดูบรรยากาศการเปิดงานของ n-SHIELD ต้องใช้คำว่ายิ่งใหญ่อลังการแบบมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าทางด้านของ n-SHIELD Crystal Guard เนี่ยเปิดตัวอยู่ที่โรงแรม Grand Hyatt เอราวัณนะครับ แล้วภายในงานนี่โอ้โหคนเยอะมาก ๆ จัดหรูแบบสุด ๆ บรรยากาศภายในงานนะครับ ภายในธีมนี้ก็คือ Samurai Protection นะครับหรือว่าเกราะซามูไรบรรยากาศเนี่ยพรีเมียมมากดุดันมาก ๆ ทรงพลังมาก ๆ นะฮะเข้ากับสไตล์ของ n-SHIELD Crystal Guard สุด ๆ เลยนะครับ สะท้อนความแข็งแกร่งความทันสมัย และการปกป้องแบบเหนือระดับนะครับ เพราะทางด้านของ n-SHIELD นะฮะเป็น
ฟิล์มปกป้องสีรถยนต์
ที่พรีเมียมนะครับ ต้องใช้คำว่าพรีเมียมเลยนะ แล้วคนมาในงานเนี่ยบรรยากาศดูคึกคักดูยิ่งใหญ่มากๆนะฮะ มาทำความรู้จักกับ n-SHIELD Crystal Guard กันนะครับ n-SHIELD Crystal Guard เนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดว่าพูดคุยนะฮะ ก็ต้องทำความรู้จักกับทางด้านของ Nippon Paint ก่อนนะครับ Nippon Paint เนี่ยคือบริษัทผลิตสีพันธมิตรครับระดับโลกนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะ ของเอเชียเราเลยนะครับ หรือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยต้องบอกว่านี่แหละฮะคือของจริงนี่แหละคือของแท้นะครับ ถ้าพูดถึงว่ารถแบรนด์ญี่ปุ่นในประเทศไทยเราเนี่ยฮะต้องใช้คำว่าส่วนใหญ่หรือแทบจะเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ใช้สีของ Nippon Paint อยู่แล้วนะครับ เป็นสีคุณภาพสูงแบบมากๆนะฮะวันนี้เขาได้ออกแบรนด์ใหม่นะครับก็คือทางด้านของ n-SHIELD นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าแจ๋วขนาดไหนว่าจะเป็น Luxury Brand ได้ขนาดไหนนะครับ แล้วมาดูผลิตภัณฑ์ของ n-SHIELD นะฮะแบ่งเป็น สาม กลุ่มหลักๆ เพื่อนสมาชิกครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่ม Gloss นะฮะกลุ่ม Gloss ก็คือกลุ่มเคลือบแก้วนั่นเองนะฮะถ้าเกิดว่าแปะไปเนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ยคือถ้าเกิดรถเรานะฮะเป็นสีแบบยังไงนะฮะเคลือบลงไปแล้วก็จะสวยเลยนะครับเนี่ยฮะเป็นฟิล์มมันจะสวยรับประกันสูงสุด สิบ ปีนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะครับแล้วกลุ่มที่ สอง ก็เป็นกลุ่มแบบสีด้านนะครับก็คือแปะไปก็จะเป็นสีแบบด้านๆเลยนะฮะอันนี้เหมือนกันนะ Gloss กับ Matte นี่นะฮะก็คือรับประกันสูงสุด สิบ ปีเหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายสุดท้ายนี่ถ้าเกิดว่าใครนะฮะเป็นขาแรงขาซิ่งน่าจะชอบแน่นอน ก็คือเป็นกลุ่มที่เป็น color นะฮะกลุ่มนี้ก็คือเป็นแปะเป็นสีสีไปเลยนะฮะนี่ถ้าเกิดว่าใครอยาก wrap รถให้เป็นสีอื่นนะฮะอยากเป็นรถซิ่งนะฮะก็นี่ได้เลยนะครับรับประกันสูงสุด เจ็ด ปีนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าดูดีทุกๆ product เลยนะครับเดี๋ยวไปดู product อื่นกันต่อนะครับ และทีนี้มาดูงานตัวอย่างนะฮะของทางด้านของ N-Shield เนี่ยเวลาติดในตัวรถนะครับถือว่าค่อนข้างจะสวยเนี่ยที่อยู่หลังผมนี่นะครับ Benz เอส แอล สี่สิบสาม เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้ สิบ กว่าล้านเพื่อนสมาชิกครับสีฉ่ำแน่นอนถ้าเกิดว่าเราซื้อรถคันละ สิบ กว่าล้านมา เราอยากได้รถเราสวยๆตลอดเวลาแน่นอนนะครับอันนี้ N-Shield ติดเข้าไปเนี่ยเพื่อนสมาชิกจะเห็นนะฮะสีฉ่ำมากนะครับสีนี้ก็เรียกว่าสี gloss นะฮะรับประกันสูงสุด สิบ ปีก็ถือว่าสวยมากๆนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากติดรถนะได้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ป้ายแดงนะครับรถ อี วี ต่างๆนะครับแปะมาเนี่ยสีจะฉ่ำเสมอนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งแปะมอเตอร์ไซค์ก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันนะครับ ทีนี้มาดูการติดรถมอเตอร์ไซค์นะฮะทางด้านของ N-Shield เนี่ยสามารถติดรถมอเตอร์ไซค์ได้เพื่อนสมาชิกครับรถมอเตอร์ไซค์ราคาสูงๆแบบนี้นะฮะ Ducati Panigale นะฮะโอ้โหต้องบอกว่านะฮะแปะไปเนี่ยสีฉ่ำสีสวยแน่นอนนะครับและอายุการใช้งานของสีเนี่ยขับไปได้หลายปีก็ยังสวยเหมือนเดิมอยู่นะครับนี่ถือว่าแจ๋วเลยเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันต่อนะครับ มาดูจุดเด่นของ N-Shield Crystal Guard นะฮะถือว่าเป็นสินค้าระดับพรีเมียมระดับ High-End อยู่แล้วนะครับมีการทดสอบจุดเด่นเพียบเลยนะฮะเริ่มต้นจากที่ทนรังสี ยู วี สูงได้มีการทดสอบ คิว ยู วี ได้สูงสุดนะฮะได้มากถึง สามพัน ชั่วโมงเลยและมีความคงทนความเงาของตัวรถได้มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีระบบฟื้นฟูรอยขีดข่วนเล็กๆได้เองนะครับตรงนี้ถือว่าสุดยอดมากๆนะฮะฟื้นฟูตัวเองได้เทพจริงๆนะครับแล้วก็มีการป้องกันเนี่ยสะเก็ดหินเศษคมและก็แรงกระแทกต่างๆได้ดีมากๆนะครับส่วนตัวฟิล์มนะฮะเขาตัดด้วยระบบซอฟต์แวร์ที่มีความแม่นยำแบบมากๆเลยนะครับแล้วก็มีระบบรับประกันบริการหลังการขายผ่านแอปพลิเคชันนะฮะนี่คือใช้เทคโนโลยียุคใหม่เท่าที่มีนี่มาใส่แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับทางด้านของ N-Shield เนี่ยเขาก็มีเครื่องมือทดลองนะฮะให้พวกเราได้เห็นนะครับว่าประสิทธิภาพของ N-Shield เนี่ยสูงขนาดไหนนะฮะจริงๆมีอยู่สามส่วนหลักๆนะเอาส่วนแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าวันไหนนะฮะฟิล์มย่นไปนะฮะก็สามารถจะคืนสภาพได้นะครับมีเป่าๆเช็ดๆสักหน่อยก็คืนสภาพได้เลยนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยหรืออาจจะเป็นเจ้าแรกๆในโลกเลยนะครับที่ดูแลรักษาหรือฟื้นฟูสภาพของตัวเองได้ขนาดนี้ว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้คืออันแรกนะเดี๋ยวไปดูอันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆนะครับเปรียบเทียบกันหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อเนี่ยต้องใช้คำว่า N-Shield เนี่ยโอ้โหสุดๆจริงเลยนะครับป้องกันนะฮะทางด้านของเศษหินเศษดินเศษอะไรต่างๆนะครับได้ค่อนข้างดีแบบมากๆอันดับต้นๆเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะครับและทีนี้มาถึงเครื่องมือที่สามนะครับเขาจะเอาชิน N-Shield นะฮะมายืดให้เราดูนะครับแล้วก็เปรียบเทียบได้หลายแบรนด์นะมายืดแบบเยอะๆนะครับต้องบอกว่าโอ้โหยืดไปเนี่ยระดับสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถือว่าสุดๆจริงๆและนี่ก็เป็นส่วนกลุ่มของน้ำยานะฮะที่เอาไว้ใช้กับ N-Shield นะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรานะฮะโดนคราบโดนอะไรก็แล้วแต่นะมันจะออกเหลืองๆหน่อยนะครับถ้าใช้ครีมอื่นนะแต่ถ้าเกิดว่าผลิตภัณฑ์นะฮะของ N-Shield โดยตรงเนี่ยจะดีขึ้นแบบสุดๆผลิตภัณฑ์เนี่ยมีหลายแบบหลายตัวมากเนี่ยถ้าเกิดว่าใครนะฮะสนใจเนี่ยลองกดเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะของด้าน N-Shield ก็จะเห็นเลยนะครับว่ามีผลิตภัณฑ์เยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แบรนด์ใหม่เลยนะฮะของทางด้าน Nippon Paint ซึ่งได้รับการพัฒนาและ อาร์ แอนด์ ดี จาก Nippon Paint Japan ซึ่งมีประสบการณ์ต้องใช้คำว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ Nippon Paint เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นบริษัทอันดับต้นๆของโลกนะครับ ประสบการณ์ทางด้านของธุรกิจสีนี่ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี หายห่วงแน่นอนนะครับณปัจจุบันนะ Nippon Paint เนี่ยได้ใช้เทคโนโลยีนะครับต้องใช้คำว่าขั้นสูงเลยนะ สิ่งที่พวกเราเคยเห็นมาก่อนก่อนหน้านี้นะครับ
ฟิล์มปกป้องสีรถยนต์
เวลาติดไปแล้วลอกออกมานะครับโอ้โหสีเละเทะเลยนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนามาถึงขั้นนะฮะต้องใช้คำว่า
ฟิล์มปกป้องสีรถยนต์
ตรงนี้นะครับของ N-Shield เนี่ยพรีเมียมสุดๆ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในงานนะฮะของการเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของกลุ่ม Nippon Paint ในประเทศไทยเรานะฮะก็คือ N-Shield Crystal Guard นะฮะต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจแบบมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ